นกทองคำ กษัตริย์องค์หนึ่ง ทรงมีอุทยานแสนสวยงาม และภายในสวนก็มีต้นไม้ที่ออกผลเป็นแอปเปิลทองคำ มีการนับผลแอปเปิลเหล่านี้ไว้ตลอด และเมื่อจวนถึงเวลาที่พวกมันเริ่มสุก ก็พบว่าทุกคืนแอปเปิลจะหายไปหนึ่งผล พระราชาทรงกริ้วกับเหตุการณ์นี้มาก และสั่งให้คนสวนเฝ้าอยู่ใต้ต้นตลอดคืน คนสวนจัดให้ลูกชายคนโตของเขามาเฝ้า แต่ประมาณเที่ยงคืน เขาก็เผลอหลับไป และรุ่งเช้าแอปเปิลก็หายไปอีกหนึ่งผล ต่อมาลูกชายคนที่สองก็ได้รับคำสั่งให้มาเฝ้า และถึงเที่ยงคืน เขาก็เผลอหลับไปเช่นกัน และในตอนเช้า แอปเปิลก็หายไปหนึ่งผล จากนั้นลูกชายคนที่สามก็เสนอตัวมาเฝ้า แต่คนสวนไม่อนุญาตในทีแรก ด้วยเกรงว่าจะเกิดอันตรายตกมาถึงเขา อย่างไรก็ตาม สุดท้ายเขาก็ยินยอม แล้วชายหนุ่มก็เอนกายอยู่ใต้ต้นแอปเปิลเพื่อเฝ้าระวัง เมื่อนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืน เขาก็ได้ยินเสียงดังสวบสาบในอากาศ แล้วนกตัวหนึ่งที่ตัวเป็นทองคำบริสุทธิ์ก็บินออกมา และขณะที่มันใช้จะงอยปากงับแอปเปิลผลหนึ่ง ลูกชายของคนสวนก็ผุดลุกขึ้นและยิงมันด้วยธนู แต่ลูกศรไม่ได้ทำอันตรายให้แก่นกตัวนั้นเลย มันเพียงแต่ทิ้งขนนกทองคำหลุดออกจากหางของมัน แล้วมันก็บินหนีไป เขาได้นำขนนกทองคำไปถวายแด่พระราชาในเช้าวันรุ่งขึ้น และขุนนางทั้งหมดก็ได้รับการเรียกตัวมาประชุมพร้อมกัน ทุกคนเห็นด้วยว่ามันมีค่ายิ่งกว่าทรัพย์สมบัติของแผ่นดิน แต่พระราชาตรัสว่าขนนกชิ้นเดียวไม่มีประโยชน์แก่ข้าเลย ข้าต้องได้นกทั้งตัว จากนั้นลูกชายคนโตของคนสวนก็ออกเดินทาง และคิดว่านกทองคำนั้นหาได้ง่ายมากๆ เมื่อเขาเดินทางไปได้สักเล็กน้อย เขาก็มาถึงป่า ที่บริเวณชายป่านั้น เขาเห็นสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งนั่งอยู่ เขาจึงหยิบลูกศร และเตรียมพร้อมที่จะยิงใส่มัน หากเจ้าสุนัขจิ้งจอกพูดขึ้น อย่ายิงข้าเลย เพราะข้าจะให้คำปรึกษาที่ดีแก่ท่าน ข้ารู้ว่าท่านมีธุระอะไร และรู้ว่าท่านต้องการตามหานกทองคำ ท่านจะไปถึงหมู่บ้านในเวลาเย็น เมื่อท่านไปถึงที่นั่น ท่านจะเห็นโรงแรมสองแห่ง ตั้งอยู่ตรงข้ามกัน หนึ่งในนั้นแลดูสวยงามน่าอยู่ อย่าเข้าไปที่นั่น แต่จงพักค้างคืนในโรงแรมอีกแห่งหนึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะดูต่ำต้อยและทรุดโทรมมาก หากลูกชายคนสวนคิดกับตัวเองว่า เจ้าสัตว์พันธุ์นี้จะรู้เรื่องอะไรกัน ดังนั้นเขาจึงยิงธนูใส่เจ้าสุนัขจิ้งจอก แต่เขายิงไม่โดน แล้วมันก็กระดกหางขึ้น แล้ววิ่งหนีเข้าไปในป่า จากนั้นเขาก็เดินทางต่อไป และในตอนเย็น เขาเดินทางมาถึงหมู่บ้านที่ซึ่งโรงแรมสองแห่งตั้งอยู่ ในโรงแรมแห่งหนึ่ง มีผู้คนร้องเพลง เต้นรำ และรับประทานอาหาร แต่อีกแห่งหนึ่งดูสกปรก ซอมซ่อ ฉันคงจะโง่มากทีเดียว เขากล่าว ถ้าฉันเข้าไปในบ้านเก่าทรุดโทรมนั้น และทิ้งที่นี่น่าดึงดูดใจ ดังนั้นเขาจึงเข้าไปในอาคารที่โอ่อ่า และดื่มกินอย่างสบายใจ หลงลืมเรื่องนกและบ้านเมืองของเขาไปด้วยเช่นกัน เวลาผ่านไป ขณะที่ลูกชายคนโตไม่กลับมา และไม่ได้ข่าวของเขาเลย ลูกชายคนที่สองจึงออกเดินทาง และเหตุการณ์อย่างเดียวกันก็เกิดขึ้นกับเขา เขาพบสุนัขจิ้งจอก ผู้ซึ่งให้คำแนะนำที่ดีแก่เขา แต่เมื่อเขามาถึงโรงแรมสองแห่ง พี่ชายคนโตของเขายืนอยู่ที่หน้าต่างตรงที่จัดงานเลี้ยงรื่นเริง แล้วร้องเรียกเขาให้เข้ามาข้างใน เขาไม่สามารถต้านทานการเย้ายวนได้ จึงก็เข้าไปข้างใน แล้วลืมเรื่องนกทองคำและบ้านเมืองของเขาเฉกเช่นเดียวกัน เวลาผ่านไปอีกครั้ง ลูกชายคนเล็กก็ปรารถนาจะออกเดินทางไปสู่โลกกว้าง เพื่อตามหานกทองคำเช่นกัน หากพ่อของเขาไม่รับฟังอยู่เป็นนาน ด้วยว่าเขารักลูกชายของเขามาก และกลัวว่าโชคร้ายอาจเกิดขึ้นกับลูกชายเช่นกัน และทำให้ลูกกลับมาไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ในที่สุดก็ตกลงกันว่าเขาควรจะไป ด้วยว่าเขาจะไม่พักอยู่กับบ้าน และเมื่อมาถึงป่า เขาก็พบกับสุนัขจิ้งจอก และได้ฟังคำแนะนำที่ดี หากเจ้าสุนัขจิ้งจอกก็รู้สึกขอบคุณเขาที่ไม่พยายามฆ่ามันอย่างที่พี่ชายของเขาได้ทำ ดังนั้นเจ้าสุนัขจิ้งจอกจึงกล่าวว่า นั่งบนหางของข้าเถิด แล้วท่านจะเดินทางได้รวดเร็วขึ้น เขาจึงนั่งลง แล้วสุนัขจิ้งจอกก็เริ่มออกวิ่งข้ามขอนไม้และก้อนหินอย่างรวดเร็วมาก จนเส้นผมปลิวสะบัดในสายลม เมื่อพวกเขามาถึงหมู่บ้าน ลูกชายคนเล็กก็ทำตามคำแนะนำของสุนัขจิ้งจอก เขาก็เข้าไปในโรงแรมซอมซ่อ โดยไม่ได้มองไปรอบๆตัวเลย และพักอยู่ที่นั่นอย่างสบายใจตลอดคืน เมื่อถึงเวลาเช้า เจ้าสุนัขจิ้งจอกมาพบเขาอีกครั้ง ขณะที่เขากำลังจะเริ่มออกเดินทาง และบอกว่าเดินตรงไป จนกระทั่งท่านไปถึงปราสาท ก่อนจะถึงที่นั่น จะพบทหารทั้งกองทัพนอนหลับ และส่งเสียงกรน ไม่ต้องไปสนใจพวกเขา แต่ให้เข้าไปในปราสาท และเดินต่อไปเรื่อยๆ จนท่านมาถึงห้องหนึ่ง ที่นกทองคำเกาะอยู่ในกรงไม้ ใกล้ๆกันมีกรงทองสวยงามตั้งอยู่ แต่อย่าพยายามนำนกออกจากกรงเก่าซอมซ่อ แล้วนำไปใส่ไว้ในกรงสวย ไม่เช่นนั้นท่านจะเสียใจ จากนั้นเจ้าสุนัขจิ้งจอกก็เหยียดหางของมันออกมาอีกครั้ง แล้วชายหนุ่มก็นั่งลง พวกเขาออกวิ่งข้ามขอนไม้และก้อนหิน จนเส้นผมปลิวสะบัดในสายลม เบื้องหน้าประตูปราสาททั้งหมด เป็นไปตามที่สุนัขจิ้งจอกว่าไว้ ลูกชายคนสวนจึงเดินเข้าไป และพบห้องที่นกทองคำเกาะอยู่ในกรงไม้ เบื้องล่างนั้นมีกรงทอง และแอปเปิลทองคำที่หายไปสามผล ก็วางอยู่ใกล้กัน จากนั้นเขาก็คิดกับตัวเอง คงเป็นเรื่องน่าตลกมาก ที่จะนำนกสวยงามเช่นนี้ ไปในกรงซอมซ่อเช่นนี้ ดังนั้นเขาจึงเปิดประตูกรง อุ้มมันออกมา และใส่มันเข้าไปในกรงทอง แต่เจ้านกส่งเสียงร้องออกมาดังๆ จนทหารทั้งหมดตื่น พวกทหารจับตัวเขาไปเป็นนักโทษ และหิ้วตัวเขาไปไว้เบื้องหน้ากษัตริย์ ในเช้าวันต่อมา ศาลได้พิพากษาเขา และเมื่อได้ยินเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ศาลก็พิพากษาลงโทษประหาร นอกเสียจากว่าเขาจะนำม้าทองคำซึ่งวิ่งรวดเร็วดุจสายลมมาถวายแด่องค์กษัตริย์ และหากเขาทำตามนี้ เขาก็จะได้รับนกทองคำไปเป็นของตัวเอง ดังนั้นเขาจึงออกเดินทางอีกครั้ง เขาถอนหายใจและรู้สึกท้อแท้อย่างมาก พลันสุนัขจิ้งจอกเพื่อนแสนดีของเขาก็มาพบเขาแล้วกล่าวว่า ตอนนี้ท่านเห็นแล้วสินะ ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อท่านไม่ฟังคำแนะนำของข้า อย่างไรก็เถอะ ข้าจะยังคงบอกท่านว่า จะหาม้าทองคำได้อย่างไร ถ้าท่านจะทำอย่างที่ข้าบอกท่าน ท่านต้องเดินหน้าต่อไป จนกระทั่งท่านไปถึงปราสาท ที่ซึ่งม้ายืนอยู่ในคอก ข้างตัวมันจะมีคนเลี้ยงม้า นอนหลับและนอนกรน ให้เอาม้าออกมาเงียบๆ แต่จงแน่ใจว่าท่านวางอานม้าหนังอันเก่าบนหลังมัน ไม่ใช่อานสีทองที่อยู่ใกล้ๆกัน แล้วลูกชายคนสวนก็นั่งลงบนหางสุนัขจิ้งจอก แล้วพวกเขาก็ออกวิ่งข้ามขอนไม้และก้อนหิน จนเส้นผมปลิวสะบัดในสายลม ทุกสิ่งเป็นไปอย่างราบรื่น คนเลี้ยงม้านอนกรน โดยที่มือเขาพาดอยู่บนอานม้าทองคำ แต่เมื่อลูกชายคนสวนมองไปที่ม้า เขาคิดว่ามันช่างน่าเวทนามาก ถ้าวางอานหนังอันเก่าบนหลังมัน ฉันจะเอาอานที่ดีให้มัน เขากล่าว ฉันแน่ใจว่ามันสมควรได้รับ ขณะที่เขาหยิบอานม้าทองคำ คนเลี้ยงม้าตื่นขึ้นและร้องลั่น จนยามรักษาการทั้งหมดวิ่งเข้ามา และพาเขาไปขังคุก และในตอนเช้า เขาก็ถูกนำตัวมาอยู่เบื้องหน้าศาล เพื่อพิพากษาและตัดสินให้ประหารชีวิต แต่มีการตกลงกันว่า ถ้าเขาสามารถนำเจ้าหญิงผู้เลอโฉมมาได้ เขาก็จะได้รับการไว้ชีวิต และได้รับนกและม้า มอบเป็นสมบัติของเขา จากนั้นเขาก็ออกเดินทางอีกครั้งด้วยความเศร้าโศกเสียใจมาก แต่สุนัขจิ้งจอกตัวเดิมก็มาหา และกล่าวว่า ทำไมท่านไม่เชื่อฟังข้า หากท่านทำตาม ท่านคงเอาทั้งนกและม้าออกมาแล้ว แต่กระนั้นก็เถอะ ข้าจะให้คำแนะนำท่านอีกครั้ง จงเดินทางต่อไป และในตอนเย็นท่านจะไปถึงปราสาท เวลาเที่ยงคืน เจ้าหญิงจะไปที่เรือนอาบน้ำ ขึ้นไปหาเจ้าหญิงและจุมพิตนาง แล้วนางก็จะให้ท่านนำทางนางไป แต่ระวังไว้ท่านจงอย่ายินยอมให้นางไปทูลลาบิดาและมารดาของนาง ต่อมาเจ้าสุนัขจิ้งจอกจึงเหยียดหางของมัน แล้วพวกเขาก็ออกวิ่งข้ามขอนไม้และก้อนหิน จนเส้นผมปลิวสะบัดในสายลม เมื่อพวกเขามาถึงปราสาท ทุกสิ่งเป็นไปตามที่สุนัขจิ้งจอกบอก และเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน ชายหนุ่มได้พบเจ้าหญิงออกมาอาบน้ำ เขาก็จุมพิตนาง และนางตกลงใจจะหนีไปกับเขา แต่นางก็ร้องขอ พร้อมกับน้ำตา ขอให้เขาอนุญาตนางให้อำลาบิดาของนาง ตอนแรกเขาปฏิเสธ แต่นางก็ยิ่งร้องไห้หนักขึ้น แล้วทรุดลงแทบเท้าเขา กระทั่งในที่สุด เขาจึงยอม แต่เมื่อเวลาที่นางมาถึงบ้านพ่อของนาง ยามรักษาการก็ตื่นขึ้นมา และเขาถูกจับตัวไปขังอีกครั้ง ต่อมา เขาก็ถูกนำตัวมาอยู่ต่อหน้าองค์กษัตริย์ และกษัตริย์ก็กล่าวว่า เจ้าจะไม่มีวันได้ลูกสาวของข้า นอกเสียจากว่าภายในแปดวัน เจ้าจะขุดเนินเขาที่บังทิวทัศน์จากหน้าต่างของข้า ในเวลานี้ เนินเขานั้นมีขนาดใหญ่ จนโลกทั้งโลกก็ไม่สามารถโค่นมันลงได้ และเมื่อเขาทำงานมาได้เจ็ดวัน และขุดไปได้เพียงแค่นิดหน่อย เจ้าสุนัขจิ้งจอกก็มาและกล่าวว่า นอนลงแล้วหลับเสีย ข้าจะทำงานให้ท่านเอง และในเวลาเช้าเขาตื่นขึ้น เนินเขานั้นก็หายไป ดังนั้นเขาจึงไปพบพระราชาด้วยความดีใจ และทูลพระองค์ว่า บัดนี้เนินเขาได้ถูกเคลื่อนย้ายออกไปแล้ว พระองค์ต้องประทานเจ้าหญิงให้แก่เขา พระราชาจำต้องรักษาคำพูดของพระองค์ แล้วชายหนุ่มและเจ้าหญิงจึงเดินทางจากมา แล้วสุนัขจิ้งจอกจึงมาหา และบอกเขาว่าเราจะได้หมดทั้งสามอย่าง เจ้าหญิง ม้า และนก อา ชายหนุ่มกล่าว นั่นคงจะเป็นเรื่องที่เยี่ยมยอดมาก แต่ข้าจะได้มันมาได้อย่างไร หากเพียงแต่ท่านรับฟัง สุนัขจิ้งจอกว่า มันจะสำเร็จในไม่ช้านี้ เมื่อท่านไปเข้าเฝ้าพระราชา และพระองค์ตรัสถามถึงเจ้าหญิงผู้เลอโฉม ท่านต้องพูดว่า นางอยู่นี่ ต่อจากนั้น พระองค์ก็จะทรงดีพระทัยมาก แล้วท่านจึงขึ้นขี่ม้าทองคำที่พวกเขามอบให้ท่าน และโบกมือลาพวกเขา แต่จับพระหัตถ์ของเจ้าหญิงเป็นสิ่งสุดท้าย จากนั้นรีบอุ้มนางขึ้นบนหลังม้าซ้อนหลังท่าน ตบเดือยรองเท้าเข้าที่ข้างตัวม้า แล้วควบหนีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ทุกอย่างดำเนินไปโดยไม่มีข้อผิดพลาด พอท่านมาถึงปราสาทที่มีนกอยู่ ข้าจะอยู่กับเจ้าหญิงที่ประตู และท่านจะขี่ม้าเข้าไป และทูลพระราชา และเมื่อพระองค์ทรงเห็นว่า ม้าถูกต้องตามประสงค์ พระองค์จะทรงนำนกออกมา แต่ท่านต้องนั่งเฉยๆ แล้วทูลว่าท่านต้องการจะดูก่อนว่ามันใช่นกทองคำหรือไม่ และเมื่อท่านได้มันมาอยู่ในมือแล้ว ให้ควบม้าหนีไป เรื่องนี้ก็เป็นไปตามที่สุนัขจิ้งจอกกล่าวไว้เช่นกัน พวกเขานำนกออกมา เจ้าหญิงทรงขึ้นหลังม้าอีกครั้ง แล้วพวกเขาก็ขี่ม้าเข้าไปในป่าใหญ่ ต่อมาเจ้าสุนัขจิ้งจอกก็มา และกล่าวว่า ได้โปรดฆ่าข้าเถิด ตัดหัวและตัดตีนของข้า แต่ชายหนุ่มปฏิเสธไม่ทำตาม ดังนั้น สุนัขจิ้งจอกจึงบอกว่า อย่างไรก็ตาม ข้าจะให้คำแนะนำที่ดีแก่ท่าน จงระวังสองสิ่งนี้ ห้ามไถ่ตัวใครออกจากที่แขวนคอประหาร และห้ามนั่งริมแม่น้ำ จากนั้นเขาก็เดินทางต่อ เอาเถอะ ชายหนุ่มคิด ไม่ใช่เรื่องยากที่จะจำคำแนะนำนั้นไว้ เขาขี่ม้าต่อมาพร้อมกับเจ้าหญิง กระทั่งในที่สุด เขาก็มาถึงหมู่บ้านที่เขาจากพี่ชายทั้งสองของเขา และที่นั่นเอง เขาได้ยินเสียงดังอึกกระทึก และร้องตะโกน เมื่อเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้คนก็บอกว่า ชายสองคนกำลังจะถูกแขวนคอ และเมื่อเขาเข้าไปใกล้ เขาก็พบว่าชายสองคนนั้นคือพี่ชายของเขา ผู้ซึ่งกลายเป็นโจร ดังนั้นเขาจึงถามว่ามีทางใดที่จะไว้ชีวิตพวกเขาได้บ้างหรือไม่ แต่ผู้คนตอบว่าไม่ นอกเสียจากว่าเขาจะจ่ายเงินชดใช้ค่าเสียหายแทนเจ้าสารเลว และซื้ออิสรภาพให้พวกเขา แล้วเขาก็ไม่หยุดคิดใดๆ หากจ่ายเงินให้ตามที่ร้องขอ และพี่ชายของเขาก็ได้รับการปล่อยตัว และเดินทางกลับบ้านพร้อมกับเขา เมื่อพวกเขามาถึงป่าที่เจ้าสุนัขจิ้งจอกพบพวกเขาครั้งแรก อากาศก็เย็นสบายร่มรื่น จนพี่ชายทั้งสองพูดขึ้นว่า ไปนั่งที่ริมแม่น้ำกันเถิด พักกินอาหารและดื่มน้ำกันสักครู่ เขาจึงตอบว่า ได้สิ และลืมคำแนะนำของสุนัขจิ้งจอก แล้วนั่งลงบนริมฝั่งแม่น้ำ และในขณะที่เขาไม่ได้ระแวงสงสัยใดๆ พวกพี่ชายก็เข้ามาทางด้านหลังของเขา และโยนเขาลงไปในน้ำ พร้อมกับเจ้าหญิง หมา และนกไป เมื่อกลับบ้านไปหาพระราชา เจ้านายของพวกเขา และทูลว่าเราได้ทุกสิ่งนี้มาด้วยแรงงานของเรา จากนั้นจึงบังเกิดความปลื้มปิติอันใหญ่หลวง ทว่าเจ้าม้าไม่กินอาหาร นกไม่ร้องเพลง และเจ้าหญิงทรงกันแสง ลูกชายคนสวนคนสุดท้อง ตกลงไปยังก้นแม่น้ำ โชคดีที่มันใกล้จะแห้งขอด แต่กระดูกของเขาก็เกือบหัก และตลิ่งแม่น้ำก็สูงชัน จนเขาหาทางขึ้นไปไม่ได้ ต่อมาเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวเดิมจึงกลับมาอีกครั้ง และดุเขาที่ไม่ทำตามคำแนะนำของมัน ไม่เช่นนั้น สิ่งชั่วร้ายใดๆ ก็จะไม่บังเกิดขึ้นแก่เขา กระนั้นก็เถอะ มันเอ่ย ข้าทิ้งท่านไว้ที่นี่ไม่ได้ เช่นนั้นจงจับหางของข้าไว้ และจับไว้ให้แน่น จากนั้นมันก็ดึงเขาออกจากแม่น้ำ และกล่าวกับเขาเมื่อเขาขึ้นมาบนตลิ่ง พี่ชายของท่านตั้งใจจะฆ่าท่าน ถ้าพวกเขาพบท่านในพระราชอาณาจักร ดังนั้นเขาจึงแต่งตัวเป็นชายยากจน และแอบเข้าไปในห้องประทับของพระราชา แม้จะยังไม่ได้เข้าไปด้านในประตู แต่ม้าก็เริ่มกินอาหาร นกก็ร้องเพลง และเจ้าหญิงก็หยุดกันแสง จากนั้นเขาจึงไปเข้าเฝ้าพระราชา พร้อมกับทูลพระองค์ถึงความชั่วร้ายของพี่ชายของเขาทุกเรื่อง และพวกเขาก็ถูกจับตัวมาลงโทษ ส่วนชายหนุ่มก็ได้เจ้าหญิงกลับคืนมาอีกครั้ง และหลังจากที่พระราชาทรงสวรรคต เขาก็ได้รับการสืบทอดและปกครองพระราชอาณาจักรสืบไป หลังจากนั้นเป็นเวลานาน วันหนึ่ง เขาออกไปเดินเล่นในป่า เจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวเดิมก็มาพบเขา พร้อมกับอ้อนวอนขอร้องเขาทั้งน้ำตา ให้เขาฆ่ามัน ตัดหัว และตัดตีนของมัน ในที่สุดเขาก็ทำตาม ในเวลาชั่วขณะนั้น สุนัขจิ้งจอกได้กลายร่างเป็นผู้ชาย และปรากฏว่าเขาเป็นพี่ชายของเจ้าหญิง ผู้ซึ่งหายตัวไปนานหลายปี